นี่สินะ มังกี้ดีลูฟี่ ทุกคน เมื่อกี้เราเพิ่งดูวันพีซจบจะแบบ live action เราดูแล้วเรารู้สึกเราชอบมากเลยอะ แต่มันจบแล้วอยากดูภาค2ต่ออะอยากดูภาค2ต่อ เฮ้ย ในภาค2กว่าจะมาก็คงอีกตั้งหลายปี งั้นถ้าเกิดเราเป็น ลูฟี่ก่อนล่ะเฮ้ยทุกคน วางไว้ก่อนนะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ได้เวลาที่เราจะเป็นจูนิเบียวแล้ว เราจะเบียวเป็นลูฟี่ เฮ้ย ฮ่า เฮ้ย โอ้ยนี่ไง ชุดของมังกี้เดลูฟี่ นี่ได้มาแล้วชุดของลูฟี่ใส่เลยทุกคนเอาหมวกออกก่อน Let's go เฮ้ย เฮ้ยต่อไปกางเกง โอ้ย ส่วนผ้านี้ ผ้าคลุมเอวแต่ภาคนี้เป็นภาคอิสบูอยู่ยังไม่ต้องใส่ แต่ที่สำคัญที่เราต้องใส่เลยก็คือ หมวกของแชงคูด ทุกคน ร้องเพลงพร้อมกันอาชูโมยูเกโว อายูมายูเก คนตัดต่อไม่ต้องใส่เพลงอาชิโมโตจาเมื่อกี้สิงกงเรงตงตรา โอเมนโกโอปักกี้พอแล้ว ได้เวลาที่เราจะไปโลดแล่นแล้วทุกคนฉันน่ะ จะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย เฮ้ย นั่นมันผลโกมุโกมุนี่ที่ลูฟี่กินเข้าไปแล้วกลายเป็นมนุษย์ยางยืดอะ ตอนนี้เรายืดไม่ได้เลยนะงั้นเราไปแอบกินกันดีกว่า เฮ้ย นี่ไงผลโกมุโกมุ เฮ้ย งั้นเรา กินเลยดีกว่านะทุกคนจะได้มีพลังแบบลูฟี่ อือหือ ไม่อร่อยเลยอ่ะ ร่างกายเราแปลกไป เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย รู้สึกว่าตัวเราจะกลายเป็นยางแล้วอะ งั้นเราต้องลองใช้ความสามารถ เฮ้ยประตูตรงนั้นน่ะเดี๋ยวเราจะลองไปจับดูนะ ยางยืด เฮ้ยไปจับตัวไว้ เฮ้ย ยืดอีก เฮ้ย ยืดได้จริง ดูดิทุกคน โอ้ my god
โหวันนี้อากาศดีมากเลยนะเล่นน้ำหน่อยดีกว่า โอ้โห อากาศดีน้ำเย็นสบายมากๆเลยเนี่ย เล่นแล้วก็ฟิน โอ้โหน้ำเย็นสบายจริงๆเลย โอ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ยอ้าว
โอ้ย อะไรของเจ้าเนี่ยมาขวางทางทะเลเจ้ามาว่ายน้ำอยู่มหากลางสมุทรอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
พี่ฟิล์มเป็นอะไรเนี่ย
เอ้า
แล้วนี่แต่งตัวอะไรพี่ฟิล์มมีเรือ
ใครฟิล์มนี่มังกี้ดีลูฟี่ต่างหาก
คืออะไรอ่ะ
โอ้โหไม่ได้ดูวันพีซเหรอโอ้โหอะไรเนี่ยแกนี่มันไม่ตามทันสมัยเลยเนี่ย
โห พี่ฟิล์มนี่เพอเจอไปแล้วเนี่ยนี่มันมหาสมุทรที่ไหนนี่มันสระว่ายน้ำบ้านเรานะพี่ฟิล์ม
เอ้ย ไม่ได้เพอเจอร์นะเพราะฟิล์มอะ กินผลไม้ปีศาจไปแล้วด้วย
ผลไม้มันจะมีได้ไงล่ะพี่ฟิล์ม
เฮ้ยฟิล์มกินไปแล้วจริงๆ
อะไรของพี่ฟิล์มเนี่ยเดี๋ยวนี้ดูหนังจนเพี้ยนขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยโหพี่ฟิล์มนี่แยกหนังกับชีวิตจริงไม่ออกเหรอเนี่ย อ้าวพี่ฟิล์ม ทำอะไรเนี่ย
เอ้าเขากำลังพายเรือไงล่ะเดี๋ยวลูฟี่นะจะพายเรือไปหาสมบัติของราชาโจรสลัดโกโรเจอร์ <laughs> สมบัตินั้นมีชื่อว่าวันพีชยังไงล่ะ เฮ้ยแต่ระหว่างทางเนี่ยเดี๋ยวลูฟี่อย่างฉันน่ะจะตามหาพรรคพวกให้ได้สัก10 คนนกอีกหนึ่งตัว ไป ไหนๆก็อยู่ในน้ำแล้วพาไปหน่อยจับไม้ไป
จับไม้เหรอ
จับไม้แล้วก็นำไปข้างหน้าหน่อยจับไม้เออ
จับไม้เหรอ จับหลังดีกว่าเดี๋ยวจับไม้แล้วมันจมลงไปทำไงเล่า
โอเคโอเคฉันตกน้ำไม่ได้ด้วยสิ
ไป
ไปนะ ไปเลย ฉันน่ะจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยคนจะตอบไม่ต้องหูเกโวเกโม อาซึกาดูเด อาซิโปโรฟาเดซีบีโตเอโฮยฮา
เราว่านะพี่ฟิล์มต้องอาการหนักแล้วแน่ๆเลยเนี่ย
โอเคโก โรปากี
งั้นรีบไปดูแลกันดีกว่าเดี๋ยวตกเรือขึ้นมาคิดว่าตัวเองอยู่ในมหาสมุทรอีกเฮ้ยกลับมาได้ก่อน
ไม่ได้ อาเซโบ
โอ๊ยเหนื่อยช่วยด้วย
เดโร โอ้ยบนอะไรของเจ้าเนี่ยรีบพาข้าไปหาสมบัติวันพีซได้แล้ว
โอ้ย
เฮ้ย
เจ้าก็ตัวหนักซะเหลือเกิน
ไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะแว่นตาข้าหายไปไหนอะ
โอ้ยเจ้าบ่นอะไรของเจ้าเนี่ยเมื่อไหร่ข้าจะได้ไปหาวันพีซเนี่ยฮะ
ก็แว่นตาว่ายน้ำข้าหายสิหายไปไหนไม่รู้เนี่ย
โอ้แล้วข้าจะไปรู้ไม่ได้อยู่แถวไหนอะเอาอยู่ไหนเนี่ยชี้ให้ดูหน่อย
ตรง นู้นไงโห
โอ้ย
อยู่สุดเลยด้วยอะ
แค่นั้นนะจิ๊บจิ๊บบอกไว้ก่อนเลย
จริงเหรอ
เดี๋ยวดูนะ
เอ๊ะ โห
เฮ้ย
แขนยาวมากเลยอะ
แป๊บนึงดิ เอ้ย ได้แล้ว เฮ้ย
ว้าย
นี่ไงไม่เห็นจะยากตรงไหนเลย
เฮ้ยทำได้ไงอะ
ก็บอกไปแล้วว่าตัวของฉันน่ะเป็นยาง
โอ้โห โอ้โหอย่างยืด โอ้
เอาแค่นี้ก่อน
ทำได้ไงเนี่ยอุ้ย
ธรรมดา
ขอบคุณนะคะ
ไม่
ไป
เป็นไรหรอก
พร้อมไปต่อหรือยังพี่ฟิล์ม
พี่ฟิล์มไหนไม่รู้จักฉันน่ะคือมังกี้ดีลูฟี่ชายผู้จะเป็นราชาโจรสลัดต่างหากเรา
พร้อมยังอากูปิงโลกี้
เฮ้อมังซี่มีฮาโซ่ฮ่อชัวฮอจีฮอชัวฮอ
งั้นพร้อมยัง
ฮออะไรเลย
เอาไปกันแล้ว
โอปิโอตุงปิโอ อาสุมังกงดืออาชิโกโรซาฟิเชโวโดนะ วันปี ตูตูตู
อ้าว
ตู
มันกี้
ตูตู
มันกี้
ตู เอ้าไม่ของฉันจม อาเซโนบูนิโอ อาชิมาเฮ อาชิโนอาชิ
เราว่านะพี่ฟิล์มน่าจะเพี้ยนไปแล้วแหละดูสิอินเกินไป งั้นเราต้องรีบตามไปด้วยแหละ
I go
เดี๋ยวของพัง
I want to be your my pain.
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน